พี่ทัศน์ครับ ผมเห็นเขารับสมัครพลทหารออนไลน์ปี หกห้า กรณีพิเศษมันเป็นยังไงครับพี่
อ๋อ พี่กำลังดูเรื่องนี้อยู่พอดีเลย มันก็เป็นเรื่องของกองทัพบกที่เปิดรับสมัครพลทหารด้วยระบบวิธีออนไลน์ไง ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทัพบกเขาเปิดโอกาสให้กับพลทหารที่มาสมัครในระบบออนไลน์เนี่ยได้ยอดคนถึง สามพัน กว่าคนเลยนะ อ่าทีนี้เนี่ยผัดเนี้ยเขาเลยเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเนี่ยได้ทดลองสมัครเข้ามาอีกครั้ง แล้วมันยังเป็นเส้นทางต่อยอดไปถึงเป็นนักเรียนนายสิบได้อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นประตูสู่การเป็นทหารอาชีพอีกด้วยนะ
แล้วมันดียังไงครับพี่
อ้าวเป็นพลทหารเนี่ยนะ นอกจากจะได้ทำงานรับใช้ประเทศชาติแล้วเนี่ย ยังมีโอกาสที่จะได้เป็นทหารอาชีพอีกด้วย แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีสิทธิมีสวัสดิการ แล้วก็มีเงินเดือนด้วยนะ ยกตัวอย่างจากเงินเดือนเนี่ย เป็นพลทหารเนี่ยสตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยหกพันกว่าบาทเลยนะ
โห สตาร์ทก็หกพันแล้วถ้าใส่เกียร์ล่ะครับพี่
เฮ้ย
ถ้าใส่เกียร์เนี่ยเป็นแปดพันเลยเอา
เฮ้ย
เหยียบคันเร่งแล้วครับพี่
เฮ้ย
ถ้าเหยียบคันเร่งนี่เป็นหมื่นหนึ่งแล้วเปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวด้วยพี่เพิ่มให้อีกสามพันเลยเอา
เฮ้ย
กองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้าเป็นทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษ ผ่านทางระบบออนไลน์ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างจอนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติชาติไทย เก่งกาจใจชะกัน